วิญญาณอาฆาต แม่ชีจงเป็นคนหนึ่งในจำนวนยายชีทั้งหลายทั้งแก่และไม่แก่ ที่เดินแถวมาบ้านดิฉันทุกวันพระสิ้นเดือน เมื่อได้รับทานบริจาคและให้ศีลให้พรยืดยาวแล้ว ยายชีจง ผู้มีชื่อเต็มว่าจงดี ก็มักถือวิสาสะนั่งพักเหนื่อยและสนทนาปราศัยกับใครต่อใครในบ้านอย่างเป็นกันเอง เพราะบางคนก็รู้จักแกมาตั้งแต่แกยังเป็นสาว ยายชีจงชอบคุยถึงเรื่องราวเก่าแก่ แบบเดียวกับพวกคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายที่ฝังจิตฝังใจอยู่แต่อดีตของตน เรื่องหนึ่งที่ยายชีจงเล่าซ้ำๆให้ดิฉันฟังมาตั้งแต่ดิฉันยังเป็นเด็ก คือเรื่องราวเกี่ยวกับบิดาของแกผู้เคยเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในสมัยกลางๆรัชกาลที่ 5 ยายชีจงเล่าว่า ความสำคัญนั้นมีขนาดหนักถึงกับเมื่อเดินสวนกับใครๆก็ไม่มีใครกล้าสบตาด้วย พวกเด็กๆเพียงได้ยินใครเอ่ยชื่อบิดาของแกก็พากันวิ่งหนีหมด ตำแหน่งเพชฌฆาตเป็นตำแหน่งสำคัญที่ใครๆจะเป็นไม่ได้ ต้องเป็นคนใจกล้า เข้มแข็ง บึกบึน จึงจะฟันหัวมนุษย์ให้หลุดกระเด็นได้ หมื่นแพ้ว บิดาของแม่ชีจง มีบุคลิกลักษณะสมตำแหน่งนี้แล้วทุกประการ ตามคำเล่าของแม่ชีจง แม้หมื่นแพ้วจะตายก็ตายได้อย่างประทับใจคนคือตายในหน้าที่ราชการ เรื่องของเพชฌฆาตหมื่นแพ้วมีดังต่อไปนี้ สมัยนั้นเมืองไทยมีพลเมืองน้อยมากดูเหมือนจะเพียง 3-4 ล้านคนเท่านั้น เรื่องโจรผู้ร้ายและคดีอาชญาต่างๆจึงมีน้อย ยิ่งคดีอุกฉกรรจ์ที่จำเลยต้องถูกประหารชีวิตด้วยแล้วยิ่งมีน้อยเหลือเกิน ครั้งใดจะมีการประหารนักโทษก็ถือเป็นข่าวลือเอิกเกริกมาก พวกผู้ชายที่เป็นหนุ่มคะนองมักจะชอบไปดูการประหารชีวิตซ้ำทางการได้นำนักโทษไปทำการประหารในที่เปิดเผยตามประเพณีที่ปฏิบัติกันมาแต่โบราณ คือต้องการให้ใครๆได้ดูได้เห็นได้จดจำไว้ให้เป็นที่หวาดกลัวจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างต่อไป สมัยก่อนๆโนน นักโทษที่จะถูกประหารจะต้องถูกแห่ประจานเดินลากโซ่ตรวนไปตามท้องถนนแล้วร้องป่าวประกาศแก่พ่อแม่ทั้งหลายไม่ให้เอาเยี่ยงอย่างตนด้วย ประเพณีเช่นนั้นคงจะเหมาะกับภาวะของบ้านเมืองในสมัยนั้นๆ เพราะการโฆษณาเรื่องราวข่าวสารต่างๆไม่มีเครื่องอุปกรณ์ให้แพร่หลายมาก เช่นหนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์เหมือนในสมัยนี้ เกี่ยวกับที่ประหารก็แล้วแต่ว่านักโทษได้ก่อกรรมทำความผิดที่เมืองไหนก็นำตัวไปประหารที่เมืองนั้น คดีอุกฉกรรจ์บางเรื่อง จำเลยก็ถูกส่งตัวไปพิจารณาที่กรุงเทพ และเมื่อถูกตัดสินให้ประหารชีวิตก็ต้องถูกส่งตัวกลับไปประหารที่เมืองที่เกิดเหตุ และถ้าทางบ้านเมืองนั้นไม่มีเพชฌฆาตประจำอยู่ เพชฌฆาตของกรุงเทพก็ต้องเดินทางไปปฏิบัติการ หมื่นแพ้วเคยได้ออกไปแสดงฝีมือในต่างจังหวัดหลายครั้ง การตัดศีรษะมนุษย์คนสุดท้ายของหมื่นแพ้วก็ได้ไปตัดที่หัวเมือง ยายชีจงเล่าว่า ขณะนั้นแกมีอายุ16ปีกำลังแก่นแก้ว เมื่อบิดาจะเดินทางไปประหารชีวิตที่อ่างทองแกอ้อนวอนขอตามไปเที่ยวด้วย การคุมนักโทษไปนั้นไปทางเรือ นักโทษประหารชื่ออ้ายยอด เป็นผู้ร้ายใจเหี้ยมได้ปล้นสะดมฆ่าเจ้าทรัพย์ตายหลายราย เป็นที่รู้กันว่าอยู่ยงคงกระพันด้วย ระหว่างเดินทางไปในเรือซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้คุมอย่างกวดขันนั้น อ้ายยอดยิ้มแย้มแจ่มใสไม่แสดงความหวาดหวั่นต่อความตายเลย มันคุยถึงความเก่งกล้าในการเป็นโจรคุยเรื่องการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ คุยเรื่องคงกระพันชาตรี มันตอบคำถามของทุกคนอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา ตอนหนึ่งหมื่นแผวซึ่งนั่งรวมกับพวกผู้คุมได้ถามขึ้นอย่างคะนองปากว่า อยากจะให้ฟันทีเดียวคอขาดหรืออยากจะให้มีดาบสอง อ้ายยอดหัวเราะตอบว่า อย่างไงก็ได้ครับ แล้วมันก็พูดต่ออย่างเอาจริงเอาจังว่า ขออย่างเดียวอย่าให้พลาดโดนกระบาลเข้าก็แล้วกัน ตอนนี้เหมือนแพ้วหัวเราะยืนยันว่า มือฉันนี้แล้วไม่มีพลาดหรอกว่าไอ้น้องชาย ทุกๆคนก็หัวเราะกันครื้นเครง หลายคนกล่าวสรรเสริญฝีมือลงดาบของหมื่นแผวว่าแม่นนัก แต่อ้ายยอดกลับเอ่ยขึ้นทำนองปรารภว่า กลัวแต่จะฟันไม่เข้าเสียละมั้ง ผู้คุมคนหนึ่งร้องว่า จะทนคมดาบหมื่นแผวได้เชียวหรืออ้ายยอด อ้ายยอดยิ้มเฉย คนอื่นๆก็คุยกันเป็นการฆ่าเวลาไปจนถึงบริเวณวัดที่เคยใช้ประหารนักโทษ ขณะนั้นเวลาเกือบย่ำรุ่งแล้ว เจ้าหน้าที่ทางฝ่ายบ้านเมืองได้เตรียมพิธีการประหารไว้พร้อมสรรพ มีการปักไม้กางเขนสูงราวศอกกว่าๆไว้เกือบกลางบริเวณลานด้านที่อยู่ติดป่าช้าของวัด ไม้กางเขนเตี้ยนี้เรียกกันว่า ไม้กาจับหลัก สำหรับไว้ผูกสองแขนของนักโทษติดกับปลายไม้ ให้นักโทษนั่งพนมมืออยู่เบื้องหน้าไม้แล้วหลังพิงไม้กาจับหลักนั้น พื้นดินตรงหน้านักโทษนั่งขัดสมาธิปูด้วยใบตองทั้งใบเพื่อกันไม่ให้เลือดนักโทษตกลงถูกพระแม่ธรณีเพื่อไม่ให้เป็นเสนียดแก่แผ่นดิน ด้านหนึ่งของบริเวณลานปลูกพิงพักชั่วคราวด้วยใบจากหรือกระแชง หันหน้าไปทางไม้กาจับหลักซึ่งอยู่ห่างออกไปราว10 วา ในเพิงมีตุ่มน้ำมนต์3 ตุ่มและมีหัวหมู เป็ด ไก่เหล้ายา เครื่องเซ่นภูตผีปีศาจหรือสังเวยเทวดา ตามพิธีการประหารชีวิตคนซึ่งมีประเพณีมาแต่โบราณ ทางด้านนอกเพิงยังมีศาลเพียงตาทำด้วยไม้ไผ่อย่างหยาบๆสำหรับตั้งเครื่องสังเวยด้วย เมื่อนำนักโทษมาถึงวัดแล้วก็พักที่ศาลาวัด เจ้าหน้าที่อ่านคำพิพากษาให้นักโทษฟังอีกครั้งหนึ่ง และให้นักโทษรับศีลฟังพระเทศน์แล้วก็ให้กินอาหารตามที่อยากจะขอกินอะไร สำหรับอ้ายยอดไม่ขอกินอะไรนอกจากน้ำมันไม่เศร้าสลดเลย เมื่อถูกนำไปนั่งที่หน้ากาจับหลักและถูกผูกแขนติดกับหลักนั้น อาจารย์เพชฌฆาตผู้เฒ่าผมขาวโพลนไปทั้งศีรษะคนหนึ่งเป็นผู้นำดอกไม้ธูปเทียนมาใส่มือให้นักโทษพนมแล้วเป่าสะกดที่กระหม่อมนักโทษแล้วจะเอาดินเหนียวอุดหูทั้งสองข้างแล้วป้ายที่คอต่อเป็นที่หมายสำหรับลงดาบ การเป่ามนต์สะกดนั้นบางคนกล่าวว่า แท้จริงอาจารย์ผู้ประกอบพิธีแกไปพูดเตือนสติว่า ไหนๆก็จะต้องตายแน่แล้ว ขอให้ตั้งสติให้ดีนึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้จะได้ไปเกิดใหม่ในที่ดีๆเมื่อนักโทษได้ฟังคำเตือนก็ย่อมจะตั้งสติได้ และนั่งนิ่งสงบช่วยให้การฟันคอสะดวกขึ้น เมื่อเสร็จการเป่ากระหม่อมแล้ว อาจารย์ผู้เฒ่าก็รีบกลับไปยังเพิงพิธี แล้วทันใดนั้นเพชฌฆาตสวมเสื้อแดงกางเกงแดงและโพกผ้าแดงก็ถือดาบรำออกมาจากประตูป่า การร่ายรำนั้นแม้จะมีทีท่าไม่งดงามแต่ก็น่าเกรงขามเพราะคนดูรู้อยู่ว่าเป็นการไล่รำเพื่อพิฆาตฆ่ามนุษย์ เมื่อรำเข้าใกล้ตัวนักโทษแล้วก็วนเวียนไปมาอยู่เบื้องหน้า ต่อจากนั้นเพชฌฆาตอีกคนหนึ่ง คราวนี้คือหมื่นแผวแต่งกายแดงเช่นเดียวกัน รำดาบออกมาจากประตูป่าย่างสามขุมเข้าหานักโทษ พอรำถึงตัวแล้วก็อ้อมไปด้านหลัง กวัดแกว่งปลายดาบจนได้จังหวะแล้วก็จดคมดาบลงใกล้คอนักโทษเพื่อเป็นเป้าหมายที่จะฟัน ครั้นแล้วก็เงื้อดาบพร้อมกับหมุนตัวอย่างรวดเร็วคมดาบก็ฟาดพึบลงที่คอของไอ้ยอดเสียงดังสนั่น เปล่าคอไอ้ยอดไม่ขาด ไม่มีบาดแผลไม่มีเลือด เหมือนแผวยืนตะลึงอ้าปากค้างทุกคนเงียบสนิท แต่ชั่วพริบตาเดียวนั้นก็ค่อยๆมีเสียงอื้ออึงขึ้น ผู้ที่อยู่ใกล้ๆนักโทษก็ได้ยินเสียงมันครางด้วยความเจ็บปวด ตอนนี้เหมือนแพ้วกับตั้งสติได้ จึงงื้อดาบขึ้นสุดแขนแล้วฟันซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งอย่างสุดแรงเกิด ไอ้ยอดร้องโอยด้วยความเจ็บปวดอย่างสาหัส แต่ที่คอมันก็ไม่มีบาดแผลและไม่มีเลือดออกอยู่นั่นเอง อาจารย์เพชฌฆาตวิ่งมายกมือห้ามไม่ให้เหมือนแผวลงดาบอีกต่อไป พวกเจ้าหน้าที่เคลื่อนไหวอย่างไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ทันใดนั้นเสียงเจ้ายอดก็ครางออกมาว่า ทนไม่ไหวแล้วเจ็บเหลือเกิน ว่าแล้วมันก็ทิ้งดอกไม้ธูปเทียนจากมือแล้วก้มศีรษะคายสิ่งหนึ่งออกจากปากออกใส่ฝ่ามือแล้วจึงตะโกนร้องลั่นว่า เอา ใครอยากได้ของดีเอาไป ว่าแล้วมันก็ขว้างของดีนั้นออกไปทางกอไผ่ริมป่าช้าแล้วจึงหันมาบอกเหมือนแพ้ว่า เอา ฝันได้แล้วฝันให้ดีๆนะ พอเห็นอาจารย์ผู้เฒ่าพยักหน้าเหมือนแพ้วก็เงื้อดาบแล้วฟันลงอย่างรวดเร็ว เสียงดังโผล่ คมดาบพาดจากก้านคอไอ้ยอดไปถูกเอากะโหลกศีรษะตอนท้ายทอยขึ้นไปอย่างจัง ที่สุดไอ้ยอดร้องโอดโอยอย่างสุดเสียงตัวเหมือนแพ้วก็ร้องโอยออกมาพร้อมกัน เพชฌฆาตผู้ทำหน้าที่เป็นดาบสองจึงถลันเข้าไปชิดตัวนักโทษแล้วยกดาบขึ้นฟัน ถูกคอยยอดดังพึบใหญ่ศีรษะขาดกระเด็นตกลงที่พื้นดิน ครั้นแล้วเพชฌฆาตทั้งสองก็วิ่งตรงกลับเข้าประตูป่าพร้อมกับอาจารย์ผู้เฒ่า ระหว่างวิ่งผ่าตัวจากนักโทษไปนั้นเพชฌฆาตได้แลบลิ้นออกเลียเลือดซึ่งเปื้อนคมดาบนั้นด้วยคนละแผบเป็นธรรมเนียมที่จะต้องกระทำเช่นนั้น เมื่อวิ่งเข้าเพิงแล้วอาจารย์ก็ดึงประตูป่าให้ล้มลงทันที แล้วจึงตักน้ำมนต์รดหัวเพชฌฆาตทั้งสองคนและมีการเสกเป่าปัดรังควานไล่ผีปีศาจ เสร็จแล้วเพชฌฆาตก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นคนธรรมดา ระหว่างนั้นพวกผู้คุมก็ตัดส้นเท้าทั้งสองข้างของนักโทษเพื่อถอดเอาโซ่ตรวนออกแล้วยกใส่เปหามไปทิ้งลงในหลุมซึ่งขุดเตรียมไว้แล้วในป่าช้า ส่วนศีรษะนั้นเสียบไม้ทิ้งไว้ที่ปากหลุมเพื่อประจาน วิธีการเสียบหัวนักโทษไว้ประจานนี้สมัยหลังต่อมาได้เลิก มีแต่เพียงยกศีรษะขึ้นที่บนปลายไม้หลักที่ปักไว้พอเป็นพิธีว่าได้เสียบแล้ว ครั้นแล้วก็โยนศีรษะลงหลุมฝังไปพร้อมกับร่างนักโทษ บันทึกนี้จะยังไม่จบลงได้ถ้าไม่มีเรื่องราวของหมื่นแพ้วภายหลังการประหารชีวิตอ้ายยอดรวมเข้าไว้ด้วย ยายชีจงเล่าว่า ระหว่างเดินทางกลับจากอ่างทองหมื่นแพ้วได้ดื่มเหล้าเมาจนไม่มีสติ และตะโกนร้องโอ๊ยโอ๊ยอยู่ตลอดเวลา บางขณะก็พูดอย่างเกรี้ยวกราดเหมือนเป็นเสียงอ้ายยอดว่า มึงแกล้งฟันหัวกู มึงฟันกูโดยประมาท กูจะเอาชีวิตมึง อาจารย์ผู้เฒ่าจะพยายามเป่ามนต์คาถาแก้สักเท่าไหร่หมื่นแพ้วก็ไม่หยุดร้องโอยและยังกล่าวคำอาฆาตเป็นเสียงอ้ายยอดอยู่เรื่อยๆไปถึงบ้านที่กรุงเทพแล้วหมื่นแพ้วก็ร้องอยู่อย่างนั้น จนถึงวันที่3หมื่นแพ้วก็ร้องโอยโอยถี่เข้า ถี่เข้า จนขาดใจตาย ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะไม่ยอมเชื่อว่า หมื่นแพ้วตายเพราะวิญญาณอาฆาตของอ้ายยอด สำหรับท่านที่ยังติดใจเรื่องของดีของอ้ายยอดที่ถูกขว้างไปตกในกอไผ่ข้างป่าช้านั้น ยายชีจงเล่าว่า ฝูงชนที่ไปชุมนุมดูอยู่ที่นั่นก็เฮกันเข้าไปหักร้างถังกอไผ่ทั้งกอจนราบเรียบไปในไม่กี่อึดใจ แต่ไม่มีใครพบของดีที่ทุกๆคนได้ยินเสียงตกดังกรับแกบลงไปในกอไผ่นั่นเลย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ อ้ายยอด วิญญาณอาฆาตขอบพระคุณครับ